ครับผมสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างปิงโมดิฟายนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ ผานสี่นะครับ โครงตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้ลูกค้า ขอร้องให้ทำนะครับ ก็ต่อไปนี้ก็จะทำโครง รุ่นนี้หมดเลยนะครับ นะครับ จะได้ ไม่ต้องมีหลายรุ่นนะครับ แต่เรื่องราคาก็ขออัพขึ้นมาห้าร้อยนะครับเพราะต้องใช้เหล็กเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ปรับปรุงตรงนี้นะครับ ตัวเดิม โค้งหน้านี้จะเป็นเหล็กฉากนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเหล็กรางประกบนะครับ แต่ก่อนเหล็กฉากจะนะครับครอบมาตรงนี้นะครับทำให้ ตรงนี้แคบนะครับ เลื่อนขาหน้าได้ น้อยนะครับ ตัวนี้ก็ทำ นะครับให้มันเลื่อนได้เยอะตาม ที่ลูกค้า นะครับ ต้องการส่วนมากนะครับ ก็จัดให้นะครับแต่ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มประมาณห้าร้อยบาทนะครับ พอเราเปลี่ยนจากเหล็กฉากนะครับเป็นเหล็กรางประกบนะครับคู่หน้านะครับ ก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ ตัวเดิมก็แข็งแรงครับแต่ตัวนี้ ก็จะได้ ฐานตรงนี้ยาวขึ้นนะครับ เพื่อให้เลื่อนขาหน้าได้ เยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ปีกตรงนี้นะครับ องศาใหม่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ที่อัปเดตเพิ่มนะครับ แต่ก่อนเราใช้เหล็กฉากนะครับ แล้วก็ไม่ได้เชื่อมเยอะนะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นเหล็กรางนะครับเราก็ได้ ไล่ตะเข็บ นะครับเต็มหมดนะครับก็ทำให้ สิ้นเปลืองการ ใช้ลวดเชื่อมเพิ่มอีก ขึ้นมาอีกเยอะหน่อยนะครับ นี่ก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มครับ อีกห้าร้อยบาทนะครับแต่เราจะได้ตรงนี้ยาวขึ้นนะครับแล้วก็ได้โค้งหน้าที่ แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ ที่อื่นก็ยังคง คล้ายๆเดิมนะครับ ปีกนี้เราก็ปรับมาได้ ช่วงหนึ่งแล้วนะครับประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ที่เปลี่ยนองศาใหม่นะครับให้ เวลาขึ้นล่องหรือยกล่อง จะ องศาจะดีขึ้นนะครับ เวลากบเข้าก็องศาก็จะ เบาลดขึ้นนะครับ ไม่ต้านเหมือนแต่ก่อนนะครับ ทีนี้ก็ช่างก็ขอครับชี้แจงนะครับ ว่าตัวใหม่นะครับทำไมราคาถึงเพิ่มนะครับ เพิ่มแค่ห้าร้อยนะครับ มีไม่เยอะครับ ครับผมสำหรับเหล็กที่เพิ่มขึ้นแล้วก็เชื่อมเยอะขึ้นนะครับ คลิปนี้ก็มาอธิบายนะครับ ให้พี่น้อง ได้รับรู้นะครับว่าการเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้างนะครับผม คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ อัปเดตผลงานเช่นเคยครับ รุ่นนี้ผมก็ คิดว่าจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงหรืออัปเดตตัวไหนอีกนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ พิจารณานะครับผานสี่ two in one เหมือนเดิมนะครับ กบเข้ากบออกนะครับ ภายในตัวเดียวนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ